แทงค์ เดวิส เลมอน โรสจูเนียร์เลื่อนการชกแล้ว โดยล่าสุดนั้นศึกป้องกันแชมป์ WBA รุ่นไลท์เวทของเจอร์วอนต้า เดวิสเจ้าของแชมป์โลก ที่เขาจะขึ้นชกกับทางผู้ท้าชิงอย่างเลมอน โรสจูเนียร์ซึ่งหมายกำหนดเดิมพวกเขาจะขึ้นชกกันในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ที่โตโยต้าเซ็นเตอร์ในเมืองฮุสตันที่เคยประกาศไปเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปในปีนี้ โดยแหล่งข่าวหลายแห่งแจ้งว่า PBC มีแผนที่จะเลื่อนการชกออกไปเป็นวันที่ 1 มีนาคมแล้ว โดยทาง PBC จะจัดเป็นรายการแบบจ่ายเงินเพื่อรับชมบนพรามวิดีโอ ซึ่งสถานที่จัดนั้นจะมีการประกาศให้ทราบในภายหลัง โดยคาดการณ์ว่าจะถูกจัดที่บาร์เคลเซ็นเตอร์ในบรุกลิน ซึ่งสถานที่แห่งนี้เดวิดเขาเคยเอาชนะ knock โรเลนโดโรเมโรมาแล้วในปี 2022 สำหรับแทงค์เดวิดเขามีสถิติการชกชนะ 30 ครั้ง เขาชนะ knock 28 ครั้ง เขายังไร้พ่าย เขาขึ้นชกครั้งล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายน และสามารถเอาชนะ knock แฟรงค์มาตินไปได้ในยกที่ 8 นับเป็นการชกครั้งแรกของเขาตั้งแต่เดือนเมษายน ปี 2023 ใน fight ที่เขาชนะ knock ไรอันกาเซียในยกที่ 7 เดวิดตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับวาซิลโรมาเชนโกแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวทของ IBF ในวันที่ 2 พฤศจิกายน แต่นักชกชาวยูเครนได้ถอนตัวออกจากการเจรจาเมื่อต้นปีที่ผ่านมา จากนั้นทีมงานของแทงก็หันไปเจรจากับทางเลมอนโรสจูเนียร์แทน ส่วนทางเลมอนโรสจูเนียร์เขามีสถิติการชกชนะ 25 ครั้ง ชนะ knock 10 ครั้ง เขาแพ้ 1 ครั้งเสมอ 1 ครั้ง ใน fight ล่าสุดเขาชนะ TKO เฟียกัสแมคโคลีในยกที่ 8 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และทำให้เขาคว้าแชมป์ WBA ในพิกัด 130 ปอนด์ไปครองได้สำเร็จนั่นเอง